โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับนะวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการพูดถึงเจ้านี่กันนะตามหัวข้อคลิปนะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าเนี่ยนะตอนนี้คือเซิร์ฟ Japan เนี่ยมันอยู่ในช่วงฉลอง6ปีใช่ไหมล่ะ นะซึ่ง ช่วง part 3ของ Japan ของช่วง6ปีนะครับคิดว่าช่วง part 3นะ ไอ้เจ้าเนี่ยนะเจ้า Lr Goku Frieza ตัวเนี้ยเนี่ยที่เป็นตัวละครจากกาชาที่แบบว่าเป็น Lr แล้วมันเก่งอยู่แล้วเนี่ยมันจะได้รับการ EZA ในช่วง 6 ปี part 3นะมันได้รับ EZA นะครับมันจะได้รับ EZA ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นแล้วก็ตื่นเต้นอีกนะครับคือแบบว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยนะแค่แบบโกคูม่วงได้ EZA ก็เซอร์ไพรส์กันแล้วนะครับแต่คราวนี้แม่งมาหนักกว่าเดิมอีกนะเหมือนโกคูแปลงร่างเหมือนร่างไซยา3อ่ะนะ It to go F Future Beyond นะคือไอ้นี่ EZA ก็ยังหนักนะไอ้ EUI เนี่ยนะครับแล้วไอ้นี้แม่งเป็นขั้น Lr แม่งหนักกว่าครับก็แสดงว่าเป็น Lr ตัวแรกของเกมที่ได้ EZA ที่เป็น Lr ตัวเติมจากกาชานะไม่ใช่จากตัวละครสายฟรีนะครับ นะซึ่งก็คิดว่ามันจะเก่งขึ้นมาขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราให้ว่ากันในคลิปนี้นะครับนะ มันเป็นการก้าวกระโดดของตัวเกมไปอีกขั้นแบบไปอีกไกลมากนะฮะผมรู้สึกสัมผัสได้ถึงพลังของการแบบ ที่เกมเขาพยายามจะก้าวกระโดดตัวละครให้มันไกลกว่านี้ไปอีกอะให้มันแบบเหมือนเป็นการขยายสเกลกว่านี้ไปอีกอะ สังเกตได้ตั้งแต่ระบบใหม่ระบบของการชุบชีวิตตัวละคร6ปีที่มันมาใหม่อ่ะแล้วก็จะเป็นด่านของอย่างที่เห็นในช่วง6ปีนะเป็นด่านของเทพทำลายล้างของทั้ง12จักรวาลก็สัมผัสได้แหละว่าเกมเนี่ยมันจะพยายามขยายสเกลให้มันไกลกว่านี้ไปอีกนะตรงนี้นะครับนะแต่คือแบบแม่งขยายแบบแม่งก้าวกระโดดมากเลยตอนแรกแค่ EZA ตัวละครแคทก็ว่าหนักแล้วนะ คือแบบอันนั้นก็ถือว่ามาไกลแล้วแหละแบบก้าวกระโดดมากๆแต่นี้คือแม่งก้าวไปขั้นหนึ่งไปอีกก็คือ EZA Goku Frieza เรียกได้ว่าตอนช่วงที่ข่าวมาหลุดออกมานะข่าวของ EZA ของ Goku Frieza LR ให้มันหลุดออกมาเนี่ยโอ้โห คนนี่แบบ ฮะ what อะไรกันเลยแบบงงมากครับแม่งแบบเต็มหน้าฟีด Facebook Twitter เต็มไปหมดเลยฮะคือแบบมันว้าวจริงๆซึ่งอีเวนต์ของ part 3 6ปีเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ EZA ของ Lr Go Feed นะครับมี EZA ของพวกตัวฟรีทั้งหมดทั้งมวลที่มันฟาร์มได้จากช่วงของ6ปีนะเช่น Lr บุเท่าเต่าเนี่ยได้ EZA EZA ของพวกตัวละครฟรี TUR ธรรมดานะครับ18คูริลินบุเท่าเต่ากับเทนนิฮานก็ได้ EZA เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นของ Goku UI ตัวสีเหลืองตัวฟรีด้วยได้ EZA นะครับก็คือเรียกได้ว่า EZA กันแบบยกโขง EZA กันแบบโอ้โหขบวนการ EZA ครับคือเกมเนี่ยหลักๆของเกมนี่คือระบบการ EZA ไปแล้วอ่ะของเกมเนี่ย EZA กันแล้ว EZA กันเล่าแบบดกคัง EZA Battle เนี่ยคือตอนเนี้ยเริ่มเหมือน Legend แล้ว <laughs> นะ Legend นี่คือเรื่องของเซนไคใช่ไหมไอ้โดคังแม่งเรื่องอีกของ EZA ฮะนะสมัยนี้คือแบบมันเริ่ม EZA เริ่ม EZA ถี่มากๆนะปกติโดคังไม่ได้ EZA ถี่ขนาดเนี้ยถ้าไม่ใช่กิจกรรมใหญ่ขนาดเนี้ยนะ ก็นั่นแหละมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่หรอกได้ EZA แต่ละตัวก็ดีกันไปนะครับซึ่งไอ้ข่าวตรงเนี้ยมันคือข่าวจริง 100% นะไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าทาง V-Jump เนี่ยไอ้ปกนิตยสารของประจำเดือนเนี่ยมันออกมาแล้วว่าจะเป็นตัวนี้ได้ EZA ชัวร์ๆ 1,000,000% นะครับแน่ๆแหละนะไม่ใช่นี่คือแบบ คุณอยู่ผิดโลกแล้วนะครับอะไรอย่างนี้นะซึ่งก็หมายความว่า พอเราได้เห็นว่า Lr Go Fish จะได้ EZA เนี่ย มันก็หมายความว่าพวกตัวละคร Lr จากกาชาเนี่ยตัวเก่าเนี่ยนะมีสิทธิ์ได้ EZA เหมือนกันแล้วรวมไปถึงพวกตัวละครแคทผู้นำแบบที่ไม่ได้เก่ามากด้วยนะ <laughs> คือเกมตัวเนี้ยมันเป็นแบบเป็นวัฏจักรของงูกินหางแล้วอะ EZA ไป EZA มานะอะไรอย่างนี้นะครับแต่แค่ตอนเนี้ย มันเป็นช่วงของ6ปีไงแล้วเกมเขารู้สึกเขาจะดันแบบดันตัวละครจากจักรวาล7ช่วงจักรวาลมากเลยแบบดันแบบให้มันแบบ EZA รัดคิวแบบรัดคิวทุกตัวเลยตั้งแต่โกเจต้า4ตั้งแต่ผู้นำแคทตัวแรกตั้งแต่ Lr ตัวกาชาอะไรเงี้ยนะพวก Lr บูลลี่แดงอะไรเงี้ยครับนะพวก Lr ตัวเติมจากกาชา Lr ตัวเก่าอ่ะนะบูลลี่แดง Lr อย่างเงี้ย พอได้ EZA น่าจะโหดน่าดูครับก็คงเป็นเรื่องของอนาคตแต่อันนี้คือแม่งรัดคิวมายันแบบ Lr Go Feed เลยอ่ะนะผมก็ไม่รู้ว่า Lr พวก Go Feed เนี่ยมันจะได้ EZA แล้วมันจะ buff ไปไกลแค่ไหนนะฮะ ไม่รู้ว่า passive เนี่ยมันจะไกลได้แค่ไหนเงี้ยมันจะเก่งแค่ไหนนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราอิงตามหลักการแล้วเนี่ยนะ พวกตัวละครที่มันเก่งกว่าเนี่ยพอได้ EZA เนี่ยก็จะเก่งกว่าพวก Lr ตัวละครเก่าๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันจะเก่งไปตามของยุคสมัยนั้นๆไปอ่ะนะมันเก่งไปตามยุคสมัยกันอ่ะเข้าใจไหมสมมติอ่ะยุคก่อนนั้นเนี่ยเป็นยุคของตัวละครแคทยุคก่อนจะได้ EZA ตัวละครต่างๆนานานะเป็นยุคของตัวละครในแคทอะไรเงี้ยพวกโกเจต้า4เวเกโต้เหลืองโกฮังแดงอะไรเงี้ยนะแต่พอมี EZA ตัวละครของโกเจต้า1ปีมาเนี่ยก็โกเจต้าเนี่ยกลับมาเก่งอีกครั้งหนึ่งในยุคนั้นนะแล้วพอไปไกลกว่านั้นก็เป็นยุคของตัวละครสีหลีก 70% ไปอีกพวกเบโต้ฟ้าอะไรเงี้ยนะเบโต้ฟ้า โกคูแบ็กเหลืองอะไรเงี้ยก็ได้ EZA ก็เก่งไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วพอไปยุคนึงไปอีกขั้นหนึ่งก็เป็นขั้นของตัวละคร ผู้นำสี แบบ 90% ใช่ไหมพวกโกคูบูไคโอเคนโอเมก้าเชลลอนอะไรเงี้ยมันก็ไปไกลกว่านั้นไปอีกนะครับแล้วก็มาเรื่อยจนถึงยุคปัจจุบัน แบบนี้นะครับ นะซึ่งอันเนี้ยมันรัดคิวมามากเกินไปเว้ยแล้วผมไม่รู้ว่าพอมันได้ EJ เนี่ย มันจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าอิงตามไทม์ไลน์อ่ะแสดงว่าไอโกฟีเนี่ย มันเก่งขึ้นในยุคนี้ก็จริงครับแต่พอในยุคหน้าๆเนี่ย ผมคิดว่าพวกตัวละคร EZA ตัวละคร Lr ตัวเก่าเนี่ยอาจจะเก่งกว่าก็ได้นะ นี่ก็ไม่รู้แต่ถ้าเราพูดกันตามความจริงความที่มันจะควรจะเป็นไปเนี่ยไอโกฟีเนี่ยมันควรมาทีหลังพวกนี้ แต่นี่คือมันมาก่อนแล้วไงซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะ buff มา เก่ง กว่า LR พวกนี้ตอนได้ EZA หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเก่งกว่าพวกนี้ตอนได้ EZA นะฮะผมก็คิดว่าพวกทั้ง LR บูลลี่ LR โกฮัง LR ม่วงอะไรอย่างเงี้ย พอมันได้ EZA ในอนาคตเนี่ยมันน่าจะเก่งกว่า LR Goku Freezer นะครับนะ เพราะว่า มันคือเรื่องของเวลาครับเรื่องของไทม์ไลน์อ่ะเพราะว่าอยากให้รู้กันว่าตัวละคร EZA เนี่ยความเก่งเนี่ยมันจะ buff เป็นจากแต่เดิมเป็นเท่าตัวนะอย่างเช่นแบบพวกเนี้ยบาดักเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัวเลขแบบเป็นหน่วยเนาะ buff เป็นแค่หลักหน่วยแต่พอ EZA ก็เก่งขึ้นมามากๆเลยครับนะ buff เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์ ATK หนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเก่งขึ้นไปอีกแบบเป็นเท่าตัวนะเก่งขึ้นแบบคูณเป็นเท่าหลายหลายเท่าตัวเลยแหละตรงนี้นะซึ่งก็ถ้าเป็น LR Go Free ได้ EZA เนี่ย มันจะเก่งแบบหลายเท่าตัวขนาดไหนไม่รู้เหมือนกัน นะแต่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ย มันยังสเกลไม่ได้ไปไกลถึงขั้นแบบ EZA ตัวละครใหม่ๆขนาดนั้นไง มันยังไม่ถึงขั้นแบบเป็น EZA LR ตัวกาชา ใหม่ๆอย่างเช่นพวกเนี้ยอย่างเช่นของตัวมันเองเนี่ยแหละมันยังไม่ไปไกลขนาดนั้นลีก4ยังไม่ครบเลย EZA ลีก4ยังไม่ครบเลยนะพวกโก4เบ4ฟ้าอะไรเงี้ยยัง EZA ไม่ครบเลย แต่เนี่ยคือเกมเขารัดคิวมาก็ไม่รู้ว่ามันจะรัดคิวมาแล้วมันจะเก่งแบบเก่งแค่ไหนเราก็ไม่รู้อะไรมากมายหรอกนะเราก็ได้แค่เดาอะนะตอนนี้ก็แค่รอดูของจริงว่าพอได้ EZA เนี่ย passive มันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปทางแนวทางไหนไปยังไง buff ไปเยอะ buff แรงแค่ไหนหรือว่า buff น้อยๆหรือยังไงนะครับเพราะมันคือ LR ตัวกาชาไง นะแล้วก็ตอน EZA ก็ไม่รู้มันจะได้ EZA ยังไงนะมันจะเป็น EZA แบบไหนเป็นแบบ Extreme Z Battle หรือยังไงหรือ Extreme Z Area หรือยังไงหรือเป็นตามกิจกรรมไปเลยแบบ Exclusive เฉพาะ EZA ไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกันถูกไหมล่ะมันก็ไม่มีทางชัวร์นะผมอาจจะคิดว่ามันคือ LR ที่แบบว่า Exclusive EZA แบบของประจำปีนั้นไปเลยอ่ะแล้วก็ EZA อีกไม่ได้ต้องรอมันกลับมานานๆมาทีอะไรอย่างงี้ป่ะไม่รู้เหมือนกัน นะนั่นแหละมันก็คงประมาณนี้เราก็ได้รอแค่มันมาของจริงนะครับนะก็ถ้าใครมีแล้วก็ยินดีด้วยนะครับเพราะเป็น LR ที่จะเก่ง ในอนาคตแน่นอนของเกมนี้นะครับนะแต่ถ้าใครยังเปิดไม่ได้ก็ขอให้ได้เร็วๆนี้แล้วกันนะพยายาม โชคดีเข้าไว้นะขอให้โชคดีแล้วกัน นะซึ่งผมเนี่ยผมมีอยู่เว้ย ปลดหนึ่งทางด้วยแต่มีแค่เซิร์ฟหลักเซิร์ฟ GB เนาะเซิร์ฟ Japan ไม่ได้มีครับเพิ่งเริ่มเล่นนะครับนะมาเรามาลองมโนดีกว่านะครับว่าพอตอนมันได้ EZA เนี่ย skill เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางไหนนะครับนะตรง stat เนี่ยไม่น่าเปลี่ยนแล้วครับเพราะว่า LR เนี่ยเวลา EZA นะครับ stat จะไม่ได้เพิ่มขึ้นนะมันจะ buff แค่ passive กับ buff ของไม้ตาย SA พอนะเพราะมัน buff stat นะ ถ้า LR มัน buff stat จากการ EZA นะโอ้โห มันจะโกงเกินไปนะครับนะสำหรับ leader skill เนี่ย leader สำหรับว่ายังไม่ได้ EZA ก็ถือว่านำได้เยอะสุดในเกมแล้วอ่ะลองคิดสภาพดูดิ แค่ leader ไม่ก็ buff ได้เยอะสุดในเกมแล้วในตอนนี้เนี่ยแบบว่าไม่ได้ EZA ก็คือ buff มา 177% นะครับ buff มาเยอะสุดในเกมแล้ว นะครับตรงนี้ก็คือเป็นทีมของจักรวาลที่7แล้วก็นำให้กับสีเขียวด้วยนะครับสีเขียวที่บวก3 90% ตรงนี้ก็คือผู้นำเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลง ผมว่าเขาคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงถึงขั้นแบบผู้นำแบบ เป็นยุคอนาคตแบบ 200% อะไรเงี้ยไม่ใช่นะน่าจะเพิ่มมาประมาณสักหลัก 180% 190% อะไรอย่างงี้นะผมว่าควรจะเป็นสัก 180% อะไรอย่างงี้มากกว่าป่ะ <laughs> นะฮะ เพราะว่าเกมมันคงไม่กล้ากระโดดเกินไปนะครับมันคงไม่กล้าไปหลัก 200% หรอกแต่ว่าในอนาคตอ่ะมีแน่ๆแหละเดี๋ยวเกมมันก็จ้ำไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆเหมือนกันพวกตัวเกมมันก็แบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยอยู่แล้วนะครับตามยุคตามสมัยกันไปนะแต่ว่าตอนเนี้ย คิดว่าตอนได้ EZA เนี่ย ลีกไม่น่าจะเกิน 200% นะครับน่าจะประมาณสักหลัก 180 190 ก็ว่านไปอะไรอย่างงี้นะ เพราะถ้าลีกมันเป็นแบบหลัก 200% นี่คือโอ้โหชิบหายแล้ว ตายแล้ว นั่นแหละก็ลีกอาจจะ buff มาให้กับทีมจักรวาล7นะครับคีบวก3ไม่ก็อาจจะคีบวก4ถ้าคีบวก4แม่งจะโคตรเทพเลยนะคีบวก4 100% ไม่ก็ 120% อะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่า อย่างน้อยคือผู้นำแคทมันแบบนำไม่ได้เยอะไม่ได้เพิ่มมาเยอะเท่าไหร่ก็เปลี่ยนเป็น buff ผู้นำรองเป็นผู้นำแบบ buff มาเยอะกว่าเดิมก็น่าจะดีเหมือนกันแบบว่า buff คีเพิ่มขึ้น buff เปอร์เซ็นต์ให้มันหนักขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยนะแบบสีเขียวคีบวก4 120% อย่างเงี้ยไม่จะโคตรดีนะน่าสนใจนะครับส่วนตรงเอฟเฟกต์ไม้ตายเนี่ยนะเอฟเฟกต์ไม้ตายครับของตัวนี้นะฮะมันจะมีดีที่ว่ามันเป็นการ debuff นะ แต่ว่าพอ EZA เนี่ย ผมคิดว่าเขาอาจจะเพิ่มเรื่องของการเพิ่มเป็นการ buff ให้กับตัวเราเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าไม้ตายทั้งสองไม้ตายเนี่ยเป็นการแบบ debuff หมดเลยนะไม้ตายเล็กแค่ตีแบบธรรมดาตีเฉยๆแล้วก็ลด ATK ศัตรูนะไม้ตายใหญ่ก็ตีเฉยๆแล้วก็ลด ATK Defense ศัตรูเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะพอ EZA อาจจะเป็นการตีเสร็จเพิ่ม Defense ให้ตัวเองอะไรอย่างนี้ แล้วซึ่ง Defense 1 turn ว่านไปนะคิดว่าเขาคงไม่ทำให้มัน stack ได้หรอกนะครับเพราะว่ามัน stack ได้นี่คือแม่งจะโคตรเทพเกินไป นะมันคงจะ มันไม่ดีอ่ะแนะนำอย่าไป stack ดีกว่าเป็นการเพิ่ม defense ก็ได้แต่ว่าอย่า stack สัก1 turn 2 turn 3 turn ก็ได้อะไรอย่างนี้นะอาจจะเป็น2 turn ป่าวะ2 turn ไม่น่าได้ <laughs> อาจจะเป็นแบบเพิ่ม Rising Defense 3 turn ไม้ตายเล็กอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม้ตายใหญ่เป็นการเพิ่ม ATK กับ Defense อะไรอย่างนี้ นะครับหรือไม่ก็แบบ ถ้ามันบ้าพลังหน่อยนะก็เป็นการเพิ่มแบบ boost เป็นการเกียร์รี่เรียกซึ่ง ATK 50% อะไรเงี้ยตีไม้ตายใหญ่แล้วก็แรงๆแบบแรงโลกแตกไปเลยครับให้มันเก่งที่สุดในเกมนะเวลานี้เลยก็ว่าได้อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ก็อย่างว่าแหละมันคือการมโนครับสรุปก็คือผมคิดว่าพอมันได้ EZA เนี่ยตรงเอฟเฟกต์ไม้ตายเนี่ยจะเป็นการ buff ให้ตัวเราเองเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ buff ATK buff defense ก็ว่าไปอะไรอย่างนี้นะ ส่วน passive ของมันนะ passive มันก็หรูแล้ว ซึ่ง passive มันเนี่ยนะ จุดเด่นเลยก็คือต้องตีศัตรูละครของประเภทที่มันติด tag ลด ATK อยู่นะลด Attack Down อยู่ ถึงจะสามารถตีแรงแบบสูงสุดได้นะซึ่งก็เป็นเสน่ห์หลักที่ค่อนข้างจะทำให้เราเนี่ย ตีได้แรงได้แบบยากขึ้นนะเพราะว่าในด่านยาวๆอย่างเงี้ยศัตรูมันกันสถานะลด ATK ไงถูกไหมล่ะอะไรอย่างงี้นะครับ ผมเองก็คิดว่าเขาคงไม่น่าทำให้มันเอาออกไปหรอก คงไม่น่าทำให้มันตีแรงได้ขึ้นได้แบบง่ายขึ้นนะ ก็คงจะแบบต้องเน้นแบบตีตัวละครใน tag ของติดสถานะลด ATK เหมือนเดิมแหละอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจะเป็นการ buff passive แทนแบบ buff ATK เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ buff เป็น passive มาใหม่เลยแบบ buff เพิ่มอัตราในการตีเบิ้ลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ก็แบบตีเบิ้ลธรรมดาถี่ขึ้นนะแบบเก็บลูกแก้วตามอย่างนี้ได้เบิ้ลอะไรขึ้นไปก็ว่านไปนะเก็บลูกแก้วลุงได้ critical ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยตามสไตล์พวกตัวละครจักรวาล7เนาะเก็บลูกแก้วลุงได้ critical อัตรา critical 7%ต่อ1ลูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะไม่ก็แบบว่า มีโอกาสตีเบิ้ลแบบเกตแชน2รอบนะครับเอามาจาก17กับฟิเซอร์ Lr ไงก๊อปมาอะไรอย่างนี้ นะ ผมคิดนะว่าไอ้ลูกเล่นของการโจมตีเบิ้ลอย่างเงี้ย มันเหมาะกับตัวละครอย่าง Lr goku frieza นะเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่ามันแบบ พลังแบบ boost เต็มที่แล้วไงแล้วแบบว่ามันลุมกันตีอ่ะ มันผลัดกันตีอ่ะอาจจะมีเรื่องของการตีเบิ้ลได้เพิ่มขึ้นมานะเป็นแบบเบิ้ลธรรมดาก็ได้เบิ้ลไม้ตายก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพิ่มอัตรา critical ที่แบบว่าง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะครับนะ เพราะว่าผมคิดว่าตรง passive เนี่ย เขาคงไม่น่า buff ATK Defense เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ไปอีกมั้งเพราะว่าแค่นี้มันก็ตีหลัก5ล้าน6ล้าน7ล้านได้แล้วอ่ะแบบ no item อ่ะนะ มันก็แรงอยู่แล้วอ่ะ มัน buff ATK เป็นหลักเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นไปอีกก็คงจะโกงเกินไปหรือเปล่า อาจจะ buff เป็นโอกาสอะไรเงี้ยมาใหม่เป็นแบบ passive ใหม่มาแทนอะไรเงี้ยมากกว่านะผมคิดว่านะ เขาคงไม่น่า buff ATK แบบเพิ่มขึ้นกว่านี้ไปอีกหรอกมั้ง แบบว่า buff เป็น passive มาใหม่แทนอะไรอย่างงี้ที่บอกไปนะครับเป็นเงื่อนไขใหม่แทนอะไรอย่างงี้ critical ง่าย เก็บลูกแก้วตามเงื่อนไขได้อะไรง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ไปอีกอะไรเงี้ย อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมมโนขึ้นมาเองนะครับก็คงจะประมาณนี้นะ leader เนี่ย ขัดหลักเนี่ยอาจจะ buff ไม่แบบว่าไม่ได้ buff แรงเท่าไหร่ buff แค่ 180% นะแต่ว่าตรงหลีกรองผู้นำหลีกรองเนี่ยอาจจะ buff หนักกว่าเดิมหน่อยนึง buff คีหนักกว่าเดิม buff เปอร์เซ็นต์หนักกว่าเดิมไปอีกนะครับไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้มากกว่านะแล้วก็เอฟเฟกต์ไม้ตายนี่คือ buff เป็นการเปลี่ยนแปลงให้มัน buff ATK Defense ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีกจากการตีไม้ตายอะไรอย่างนี้นะจะ buff เท่าไหร่ก็ได้ buff 50% buff แบบกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือม้าสิบลี่ก็ได้ ถ้ามันเฮ้ยผมว่าเหมาะนะเว้ย เพราะว่าไม้ตายมันน่ะเป็นไม้ตายสุดยอดของสุดยอดมันน่ะเป็นไม้ตายของเนี่ยไง มันคือพลังของ Miracle of Universe 7น่ะแล้วแบบ แค่ชื่อท่ามันก็แบบมันก็เป็นชื่อท่าที่แบบว่าทุ่มสุดตัวแล้วอะท่าของ Lr goku frieza แบบ ทุ่มทุกตัวทุ่มพลังใจทุ่มพลังกายสุดตัว ถ้ามันจะ buff มันแบบ เอฟเฟกต์มันก็ตายอย่างเงี้ย Massively Raising ATK one turn อะไรเงี้ยโอ้โหผมว่าใช่นะเว้ย สำเนาถูกต้อง <laughs> ส่วน passive เนี่ยอย่างที่มโนไปที่ผมบอกไปก็คือ จะไม่ได้เป็นการ buff อะไรมากนะไม่ได้เป็นการ buff เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น ซึ่งตรง passive เนี่ยนะของมันเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าเกมนี้นะครับมันจะอิง passive ตามตัวละครอยู่แล้วนะซึ่ง passive มันเป็นการ buff ATK Defense ประมาณ 77% ทั้ง3 buff เลย ซึ่งไอตัวเนี้ย เสน่ห์มันก็คือเกี่ยวกับเลขของการ buff แบบ 7%นะซึ่งเนี่ยจักรวาล7ก็คือ 7%ใช่ไหม ซึ่งผมคิดว่าเขาคงไม่ลบล้างเสน่ห์หลักของตรงนี้ไปหรอก ก็คงจะเป็นการ buff ATK Defense เท่าเดิมนะแต่มันจะเป็นการ buff จากเอฟเฟกต์ไม้ตายมาแทน แล้วก็ passive เนี่ย จะ buff เป็น passive แบบรูปแบบใหม่มาเพิ่มขึ้นแทน อย่างที่บอกไปคือการตีเบิ้ลเพิ่มขึ้นได้ง่าย อัตรา critical เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เล่นตามเงื่อนไขอะไรเงี้ยนะครับ นะก็คงมโนต่อไปไม่ได้แล้วครับ เจ็บคอพูดเยอะเกินไป <laughs> นั่นแหละนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ รอชมของจริงมาได้ว่าผมจะมโนถูกหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะก็คงจะรอ part 3อีก ไม่ถึงเดือนหรอกนะครับ ก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ช่องเราเหมือนเดิมเลยนะครับนะงั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบการมโน เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับนะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub กันด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับไปแล้ว วู้